สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson BREAKOUT นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวรถสีดำเงา VIVID BLACK นะคะลูกค้า เลขไมล์คันนี้ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด miles ค่ะ Harley Davidson Softail BREAKOut คันนี้นะคะลูกค้าสเปคของตัวรถค่ะ สเปค MLY นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight ค่ะ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด cc ตัวรถสีเดิมโรงงานดำ VIVID BLACK นะคะลูกค้า เป็นสีดำแล้วก็มีเส้นตัดแบบนี้เลยค่ะ มีโลโก้เพจข้างถังน้ำมันนะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อเป็น Vance and Hines คันนี้ stage สองนะคะ CAM สี่เจ็ดห้า ค่ะ คอ ไอดี S&S นะคะ Direct Tune ค่ะ สายหัวเทียน Screaming Eagle สีแดงนะคะ ยางใหม่นะคะ คันนี้เป็นยาง Michelin Harley Davidson ปี ยี่สิบสาม ค่ะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนี่ค่ะ ปลอกแฮนด์ค่ะ เป็นของ Arlen Ness นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังเป็น LED นะคะ สีดำนะคะ ดุดุเลยค่ะ แดดจ้าสักนิดนึงนะคะ ลูกค้ารีบมาถ่ายก่อนนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ ช่วงนี้ตกทุกวันเลยนะคะ ฝา Derby Timer HD ค่ะ รถปี ยี่สิบเอ็ด แท้เลขเกียร์ ที สองหนึ่ง ค่ะ ใครที่มองหา BREAKOut อยู่นะคะ ลูกค้า มีเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อหลังใหญ่บิ๊กบึ้มค่ะ ยางใหม่นะคะ สำหรับราคาค่าตัวตารางดาวผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ